เทพซ่าพากินอยู่แบบคนพิการครับ วันนี้เทพซ่าจะมาเปิดบ้าน ให้เพื่อนๆ และทุกๆท่านได้รับชมนะฮะ ว่าชีวิตความเป็นอยู่ ชีวิตความเป็นอยู่ของเทพซ่าอยู่ยังไงกินยังไง อยู่กับใคร วันนี้เราจะมาเปิดบ้านแล้วก็เปิดใจในเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งรถวีลแชร์ เราจะขึ้นรถให้ดูนะฮะว่าวิธีขึ้นรถขึ้นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวรอบบ้านด้วยว่าการเป็นอยู่อยู่แบบไหนอยู่ยังไงนะฮะเราก็จะถัดไปขึ้นรถนะครับ รถไฟฟ้าเราก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็นี่คือวิธีการที่จะไปข้างนอกนะครับเราก็จะประมาณนี้นะฮะถุงนี้จำเป็นต่อชีวิตผมนะครับ ก็คือถุงเป็นถุงปัสสาวะนั่นเองเนาะก็ต้องใส่สายสวนครับ เพราะว่าเทพซ่าไม่รู้สึกตัวนะฮะท่อนล่างตั้งแต่หน้าอกลงไปนี่ ถึงขาในด้านล่างไม่รู้สึกตัวเลยครับ ก็ค่อนข้างว่าจะใช้ชีวิตลำบากอ่ะเดี๋ยวจะเทปซ่าขึ้นรถให้ดูนะครับเราก็จะทำประมาณนี้เท่านี้ก็เหนื่อยแล้วนะฮะขอพักแป๊บนึงครับอันนี้ก็เป็นที่พักอาศัยของเทพนะครับ ที่พักอาศัยของเทพซ่า เทพซ่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มาอาศัยบ้านผู้อื่นอยู่เนาะมีผู้ใหญ่เจ้าของบ้าน <coughs> ผู้ใหญ่เจ้าของบ้านท่านใจดีมีน้ำใจครับให้เทพได้อาศัยอยู่กับครอบครัวนะ ตรงนี้ด้านนี้นี่เป็นตรงที่ผมนั่งกินข้าว แล้วก็ทำอาหารก็อยู่ตรงกระติกน้ำตรงหม้อข้าวนี่นะครับ เราก็จะมี เครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือ มีอยู่ 3-4 อย่างครับ ก็มีกระทะไฟฟ้า มีหม้อหุงข้าว มีพัดลม แล้วก็มีแค่โทรศัพท์เท่านั้นครับ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนของผม ที่มีผ้าเขียวๆแล้วก็มีถุงยางนี่นะครับ ก็จะเป็นที่นอนของผม ทำไมจะต้องมีถุงยาง เพราะว่า เวลานอนแล้ว ผมมีแผลกดทับ ต้องหาอะไรมารองครับ ถ้าไม่งั้น ผมหลับเพลินๆเนี่ย หรือว่าบางทีแผล ที่เราทำแล้วเนี่ย ก็อาจจะมี สิ่งปฏิกูลไหลออกมานะฮะ ก็ต้องมี ที่รองเนาะ ก็ตรงนี้บริเวณนี้นะฮะ บริเวณนี้ก็ต้องเป็นที่นอนของลูกนะครับ บริเวณนี้เป็นที่นอนของลูกสาว ซึ่งจะเห็นปรากฏอยู่บ่อยๆอยู่ใน คลิปนะฮะ นี่นะครับเรามาเปิดบ้านให้ชมนะ ว่าชีวิต ของเทพซ่าและลูกสาวเนี่ยอยู่ยังไงกินยังไงนะครับ ถามว่า รายได้ มาจากไหน ตรงนี้ก็จะเป็น ก๊อกอีกด้านหนึ่งนะฮะ ตรงถังน้ำนี่เราก็ซื้อน้ำมาตุนๆไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างชามนะ ตรง นู้นเป็นหลังบ้านฮะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวข้างนอกกันด้วยนะฮะ ก็ นี่นะครับเป็นที่อยู่ที่กินที่อยู่ที่ทำกิน เป็นที่หลับที่นอนไปในตัวนะครับ แล้วก็ ด้านบน ก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ เวลาฝนตกก็จะสาดเข้านะฮะ ฝนตกก็จะสาดเข้าด้านบนด้วย ด้านนี้เวลาฝนสาดหนักเลยครับ เดี๋ยวนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นผ้าดำ บนหัวนอนฮะเดี๋ยว ตรงนี้ดูครบแล้วเนาะ ก็ดูที่หลับที่นอนนะฮะ <laughs> ก็ขาดลุงลิ่งหมดแล้วครับผ้าปูที่นอนเนาะ ก็ ชีวิตของเทพถามว่า เทพซ่าถามว่า เอาเงิน มาจากไหน มาจับจ่ายใช้สอย เทพซ่าก็ขอบอกเลยนะครับว่า มีแค่เงินเดือนคนพิการครับ แล้วจะมี หน่วยงานเขาจะมี ยื่นเรื่อง ขอเบิกเงินช่วยเหลือ ปีละ 3,000 บาท หรือ 2,000 บาท ปีหนึ่งก็จะได้ 2 ครั้ง แต่ผมเคยยื่นเรื่องไปแล้วนะครับ เคยยื่นเรื่อง 2 ครั้ง แต่ได้แค่ครั้งเดียวครับ ยื่นเรื่องครั้งหนึ่งเนี่ย ครั้งหนึ่งต่อครั้ง ถ้าเรายื่นเรื่องไปเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5-6 เดือนถึงจะได้รับเงิน 3,000 บาทนะครับ 5-6 เดือนถึงจะได้เงิน 3,000 บาทตรงนั้น เทพเคยได้มาแล้วนะฮะ เทพซ่าได้มาแล้ว อยู่ประมาณ 1-2 ครั้งนะฮะ ก็นานมากแล้วนะ เคยยื่นเรื่องไปครั้งที่ 2 แต่ก็ไม่ผ่านนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดนะฮะ ก็นี่นะครับ ที่อยู่ที่กินด้านหลังนี่ก็คือ เป็นที่พักอาศัยของเทพจริงๆเลยนะครับ ไม่ได้ว่า มาปั้นแต่งหรือว่าอะไรนะฮะ ส่วน เจ้าของบ้าน จะให้อยู่นานแค่ไหน ท่านก็บอกว่าอยู่ไปเรื่อยๆเนาะ ท่านเจ้าของบ้านท่านที่ให้อยู่อาศัยที่นี่ เทพก็เกรงใจเหมือนกันนะก็พยายามทำ ที่จะไม่รบกวนท่านมากนะ ท่านก็มีน้ำใจบางทีท่านก็มีของติดไม้ติดมือ มาฝากด้วยแล้วก็ นานๆ ปีหรือ2 ปีท่านจะได้เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะ เทพก็เลย ที่มาเปิดบ้านในครั้งนี้ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะเห็นคลิปนี้แล้ว ว่าเทพน่ะพิการจริงนะครับเทพซ่าพิการจริง ได้รับการยืนยัน ความพิการจาก หมอที่เชี่ยวชาญนะครับ ออกใบ คนพิการให้ แล้วก็มีหน่วยงาน ต่างๆ มีหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องและก็ ออกบัตรคนพิการให้นะครับ ไม่ใช่ว่าเทพจะแอบอ้างว่า เอ้ยเป็นมิจฉาชีพไหม ถึงจะมา ขอเรี่ยอะไรหรือว่าอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่นะครับ เทพเนี่ย ได้รับ บัตรคนพิการจากทางรัฐนะครับเป็นคนประทับตาออกบัตรให้นะฮะ ต้องได้รับการรองรับ <coughs> เทพซ่าพิการประเภท3ครับ คือ พิการทางการเคลื่อนไหว ตั้งแต่ใต้ราวนมลงไป ถึงปลายเท้าไม่รู้สึกตัวครับ มีรู้สึกตัวก็แค่ หน้าอกขึ้นมาแล้วก็แขนสองข้างเท่านี้ครับ ทำไมเทพถึงมาเปิดบ้านให้ชม เทพก็อยากมีความหวังครับ เทพอยากมีความหวังนะครับหวังว่า ผู้ใหญ่ใจดีที่ เห็นคลิปนี้แล้ว เทพก็ขอ บอกบุญ กับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะ ว่า ถ้าท่านใด มีประสงค์ ที่จะช่วยเหลือ แบ่งปัน หรือว่าทำบุญคนละเล็กคนละน้อย ให้เทพซ่า เพื่อสมทบทุน ซื้อรถซาเล้งเก่าๆสักคันนึง แล้วก็ เป็นค่าจับจ่ายใช้สอย ในครัวเรือน ท่านใดที่ประสงค์ที่จะช่วย เทพซ่าก็ได้ทำ ลงรายละเอียดไว้บนโปรไฟล์ของเทพซ่านะครับ บนโปรไฟล์ของเทพซ่าก็จะมี เข้าไปตรงโปรไฟล์ของเทพซ่าแล้วก็ หาดูคำว่าเพิ่มเติม ตรงนั้นจะมีรายละเอียดลงไว้อีก จะมีทั้งหมายเลขบัญชี จะมีทั้ง หมายเลขโทรศัพท์ ถ้าท่านใดไม่แน่ใจก็สามารถโทรศัพท์ ติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยครับสองเบอร์ ก็ ท่านใด อยากจะแบ่งปัน อยากจะช่วยเหลือ ก็ เทพซ่าและครอบครัวของเทพซ่าก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาเปิดบ้านให้ชม ทำไมเทพถึงพิการพิการมาแล้วกี่ปี เทพซ่าพิการมาแล้ว6 ปีนะครับ6 ปี ปีนี้เป็นปีที่6ครับ เหตุเกิดจาก รถมอเตอร์ไซค์พลิกคว่ำ ไม่มีผู้กรณีรถไม่มี ทะเบียนไม่มีพรบครับ ก็ต้องรักษาตัวเองนะฮะ ในตอนนั้นเทพซ่าก็ ไม่มีเงินรักษาตัวเอง ก็มี เท่าแก่ เราก็เบิกเงินเท่าแก่มารักษาตัวเอง เป็นจำนวนเงินหลายหมื่นเหมือนกันนะครับ ก็ยังติดหนี้ท่านอยู่ก็ยังเป็นหนี้ที่ค้างคาอยู่ ประสงค์ของเทพเนี่ยที่ออกมาทำคลิปวันนี้ก็คืออยากได้รถซาเล้ง อยากได้รถซาเล้งเก่าๆ เอามาดัดแปลงเป็นรถของ สำหรับคนพิการ ใช้วีลแชร์ ขึ้นไปขับด้านบนได้ โดยเป็น วีลแชร์โดยเป็นซาเล้งคนพิการฮะต้องมาดัดแปลงอีกรอบหนึ่ง รถมอเตอร์ไซค์ ไม่ต้องเป็นรถใหม่ก็ได้ครับ เทพก็พยายามรวบรวมทรัพย์ เนาะ ถ้าท่านใดบริจาคให้มาหรือว่าแบ่งปันให้มาแล้ว เทพก็จะเก็บออมไว้ เพื่อประสงค์นี้นะครับ หากท่านใดดูแล้ว เห็นควรว่าน่าช่วยเหลือหรือไม่ เห็นสมควรหรือไม่ คนละเล็กคนละน้อยก็ เทพซ่าก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ความพิการของเทพซ่าได้มาจาก รถพลิกคว่ำ แล้วก็ ถามว่าอยู่กินยังไง อยู่กินด้วย อยู่กินกับลูกสองคนนะครับ ทำไมถึงอยู่กินกับลูกสองคน เพราะว่า เรากับแม่ของเด็กได้ เลิกกันนะครับ ได้เลิกกันแล้ว เนาะเราก็ อยู่กินกับลูกสองคน แล้วก็ มีอะไรก็ทำกินไปนะครับ โดยมากก็จะ มีไข่บ้าง ปลากระป๋องบ้างมาม่าบ้าง ก็เราก็ซื้อตุนไว้ฮะ บางทีถ้าเรามีตังค์เราก็ซื้อของดีหน่อยก็น่าจะเป็นหมู เป็นไก่ เป็นผักมาก แต่ถ้าไม่มีจริงๆเราก็ เก็บผักริมบ่อนี่นะครับ มาจิ้มน้ำพริกเนาะ แล้วก็ ถามว่าใครดูแลไม่มีนะครับ เมื่อก่อนมีผู้ดูแล ปัจจุบันนี้ไม่มีครับ เทพซ่าก็มีกันสองคนกับลูกเท่านั้นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปถ่ายอีกมุมหนึ่งของบ้านนะครับ ก็มุมนี้ ก็จะเป็นมุมหัวนอนเราเนาะ นี่คือที่นอนของเทพนะครับ อยู่มุมนี้นะฮะ เวลา ถ่ายคลิปหรือว่า ไลฟ์สดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทางนู้นก็จะเป็นครัวเป็นอะไรนะฮะ วันนี้เทพมีโอกาสได้ออกมา นอกบ้านเนาะ ก็คือนอกบ้าน ก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะ บริเวณนี้ เวลาฝนตก จะสาดเข้านะฮะ เทพยังไม่มีงบ ที่จะซื้อสังกะสี หรือว่า แผ่นสมาร์ทบอร์ดหรืออะไร มาแปะนะครับ เพราะว่ายัง ไม่มีเงินนะ เพราะว่าเทพก็อยากมีรายได้ ถ้ามีรถซาเล้ง เทพก็สามารถที่จะ ไปรับของที่ตลาดมาขาย วิ่งขายตามชุมชนตามหมู่บ้าน ก็นี่ก็เป็นผ้าดำตรงหัวนอนนะครับ เวลาฝนตกลมแรงจะสาดเข้าตรงหัวนอน ก็จะนอนไม่ได้เลยครับ บริเวณนี้ก็จะเปียกเปียกไปหมดเลยนะครับ พอฝนเข้าตรงมุมนี้นะครับ ตรงหักมุมตรงนี้พอดีเลย เนาะ ประสงค์ของเทพก็คืออยากได้ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่อยู่ข้างบ้าน นี่แหละครับ เจตนาของเทพซ่าก็คืออยากได้รถซาเล้ง เพื่อที่จะมาทำมาหากินสร้างอาชีพ สร้างรายได้เข้าบ้านเลี้ยงครอบครัว เพราะว่าเทพเนี่ย เทพซ่าเนี่ยหวังมาก ถ้าเกิดว่าไม่มีซาเล้ง เราจะไปหาหมอก็ต้องจ้างเขา ครั้งหนึ่งก็ต้อง500-600 บาท หรือไม่งั้นถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ถ้าจ้างเขาไปซื้อของ หรือว่าไปเบิกอุปกรณ์ที่โรงพยาบาล ก็ต้อง200 บาทขึ้นไป เพราะว่าระยะทางที่นี่ไกลมากครับ เพราะเหตุนี้เทพซ่าก็เลยอยากได้ รถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งดัดแปลงของคนพิการ เพื่อที่จะเอารถวีลแชร์เนี่ยขึ้นไปนั่งขับข้างบนได้นะฮะ ขึ้นไปนั่งขับแบบนี้ข้างบนได้นะครับ ก็จะมีขบวนการดัดแปลงโดยออกแบบหลายๆท่านมาแล้วนะฮะเราก็มีอยู่ เราก็มีอยู่แล้วนะฮะแบบของเราก็มีอยู่แล้วนะครับ เราก็อยากได้ทำไมต้องเป็นรถซาเล้งเก่าๆเพราะรถซาเล้งใหม่ก็แพงนะครับ เราซื้อรถเก่ามา แล้วมาต่อพ่วงใหม่ครับ นี่คือต้องบรรยายให้เข้าใจว่า เราต่อพ่วงใหม่ แต่รถอะรถเก่า เราต้องใส่เครื่องใหม่ด้วยนะฮะ ต้องมีวางเครื่องใหม่ด้วย เพราะว่าเครื่องจะต้องถอยหลังได้นะฮะ จะมีเครื่องรถมอเตอร์ไซค์บางรุ่นที่ถอยหลังได้นะครับ เราใส่เครื่องถอยหลัง <coughs> แต่ถ้าเราไปใส่เกียร์ถอยแยก มันก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้นอีกนะฮะ ก็โดยรวมแล้วประมาณ 3-5 หมื่นบาทโดยประมาณครับ 3-5 หมื่นบาทโดยประมาณคร่าวๆนะครับ ใช้คำว่าโดยประมาณนะครับ 3-5 หมื่นบาท คิดว่าน่าจะเป็นรูปธรรมนะครับ เพราะเทพซ่าก็ยังไม่เคยมี แต่ที่สอบถามรุ่นพี่เขาบอกว่า 3-5 หมื่นเนาะ เพราะว่าอุปกรณ์เดี๋ยวนี้แพงแพงมากครับ ก็ด้วยเหตุนี้แหละครับ เทพซ่าก็เลยออกมาทำคลิป เพื่อยืนยันตัวตนว่าเทพซ่าเนี่ยพิการจริง ไม่ได้หลอกลวง หรือว่าเป็นมิจฉาชีพ เทพซ่าก็อยากขอความเห็นใจจากทุกๆท่านเนาะ หากช่วยเหลือเทพซ่าได้ สงสารเทพซ่า ครอบครัวเทพซ่าก็อยากจะแบ่งปันคนละเล็กคนละน้อย คนละเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ได้จำกัดนะครับ คนละเล็กคนละน้อยก็ได้ ไม่ได้จำกัด หรือ เป็นสิ่งของ ของกิน ของใช้ก็ได้ครับ ถ้าอยากช่วยเหลือ เรื่องแพมเพิร์ส เทพซ่าเนี่ย ต้องใช้จ่ายแต่ละเดือนเนี่ย เดือนหนึ่งเนี่ย เดือนละ 1,000 บาท ค่าแพมเพิร์ส 30 ชิ้น 2 ห่อ 2 ห่อ ก็ห่อละ 30 ชิ้น ห่อหนึ่งก็ตกประมาณ 400 เกือบ 500 บาทนะครับ ถามว่าเงินมาจากไหน เทพก็บอกตรงๆว่า ก็มีแค่เงินเดือน 800 นี่แหละครับ ที่เราเก็บออมไว้ ก่อนหน้านี้ แล้วก็ มาสมทบทุนกับ บางท่านที่ แบ่งปันให้เรามามั่ง เราก็เก็บรวบรวมกันไว้ แต่ตอนนี้ ก็เริ่มจะ ถอยลงถอยลงนะครับ แล้วก็พยายาม ที่จะ ทำทุกอย่างแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าจะไปสร้างอาชีพอะไร นอกจาก คิดว่าถ้าได้มอเตอร์ไซค์มา เราก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ ก็อยากจะ ประสงค์ของเทพซ่าก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา รับชมคลิปเทพซ่า ถ้า ท่านใดมีประสงค์ที่จะช่วย เข้าไปที่ โปรไฟล์แล้วไปคำว่าเพิ่มเติม ก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนั้นต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมและให้กำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เทพซ่าและครอบครัวด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เทพซ่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ กิริยาใดไม่สุภาพ วาจาใดไม่สุภาพ เทพซ่าต้องขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย